สวัสดีครับ ผู้คือการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง ขึ้นแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกจุดสี่ห้า ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ บวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดหกสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ความกังวลต่อมาตรการปฏิรูปที่รัฐบาลสหรัฐอาจจะประกาศรายละเอียดแผนการปรับลดภาษีเงินได้บุคคล และลดภาษีการโอนกำไรสุทธิต่างประเทศกลับสู่สหรัฐ กดดันราคาทองคำ แต่ความไม่แน่นอนว่ารัฐบาลสหรัฐจะสามารถใช้แผนดังกล่าวได้รวดเร็วเพียงใด ส่งผลให้แรงขายในตลาดทองคำชะลอตัวลง นอกจากนี้ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐที่มีแนวโน้มตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง จากประเด็นการค้าและความขัดแย้งทางการเมืองกรณีอ้างสิทธิ์ของจีนในทะเลจีนใต้ ซึ่งประเด็นดังกล่าวยังคงพยุงราคาทองคำไว้ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกจากสหรัฐ เริ่มเตรียมติดตั้งระบบ ที เอช เอ เอ ดี ในเกาหลีใต้ ขณะที่ชาวบ้านชุมนุมประท้วง กองทัพสหรัฐมีการเริ่มต้นการเคลื่อนย้ายส่วนประกอบบางส่วนของระบบต่อต้านขีปนาวุธหรือ ที เอช เอ เอ ดี เข้าไปยังพื้นที่ที่จะติดตั้งระบบดังกล่าวในเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่เร็วเกินคาด ขณะที่ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นกรณีนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของสหรัฐในส่วนนี้ส่งผลให้ชาวบ้านหลายร้อยคนในเกาหลีใต้ออกมาชุมนุมประท้วง ขณะที่ทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มเมื่อจีนปล่อยเรือรบบรรทุกเครื่องบินผลิตในประเทศ ขณะที่สถานการณ์เกาหลีเหนือยังคงตึงเครียด จีนปล่อยเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่ผลิตในจีนลงน้ำในวันนี้ ขณะที่สถานการณ์เรื่องเกาหลีเหนือทวีความตึงเครียดมากขึ้น ทั้งการอ้างสิทธิ์ของจีนในทะเลจีนใต้ กรณี ประเด็นดังกล่าวส่งผลให้มีการจับตาสถานการณ์ความตึงเครียดอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้เรือลำใหม่ได้รับการออกแบบจากจีนและได้รับการต่อขึ้นในท่าเรือต้าเหลียนในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีน โดยผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าเรือลำนี้จะยังไม่เปิดใช้งานจนกว่าจะถึงปี สองพัน ยี่สิบ ขณะที่ทิศทางของสกุลเงินยูโรได้รับแรงหนุนและหนุนราคาทองคำเพิ่มเมื่อบอนด์ยิลด์เยอรมนีพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือน รับข่าว อี ซี บี อาจจะลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเยอรมนีอายุ สิบ ปีพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนในวันนี้ หลังจากรายงานของรอยเตอร์มีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปอาจส่งสัญญาณเล็กน้อยในเดือนมิถุนายนว่าจะปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตทั้งนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของเยอรมนีพุ่งขึ้นสู่ระดับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดและขยับขึ้นจากระดับ ศูนย์จุดสามเก้า ในช่วงก่อนหน้า การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สามทุ่มสามสิบนาทีทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ ครั้งก่อนลดลง หนึ่งจุดศูนย์ ล้านบาร์เรล ครั้งนี้คาดการลดลง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรล สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม และ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน แนะนำนักลงทุนจับตาแนวรับโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากราคาไม่หลุดอาจมีแรงซื้อเข้าพยุงส่งผลให้ราคาดีดตัวขึ้นอีกครั้ง อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาขยับขึ้น ไม่ผ่านในส่วนของโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อาจจะแบ่งทองคำออกขาย แต่ถ้าผ่านไปได้ให้แบ่งขายที่แนวต้านถัดไประดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้แนะนำการลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวของราคา เพราะราคาจะถูกชี้นำจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้น โดยสถานะซื้อควรตั้งขาดทุนหากราคาทิ้งตัวลงแรง หลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ